สวัสดีค่ะ ก่อนเริ่มรีวิวนะคะ เขาก็จะมาแบบว่าอธิบายก่อนว่า Bonnie Balm มีอะไรยังไงบ้างนะคะ ของเขาเนี่ยจะมีแบบ หก สีด้วยกันนะคะ ซึ่งเราจะมีสวอตให้ทุกคนดู แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบว่าประโยชน์นะคะ สามารถหยุดแล้วก็อ่านได้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นโปรโมชั่นของทางร้านเรานะคะ
ค่ะก็กลับมาเจอกับเราในช่อง iam_fahproud นะคะ คือถ่ายหลายคลิปมากแล้วก็แบบนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ คือ เหมือนไฟล์วิดีโอมันมีปัญหาทุกคนก็ต้องถ่ายหลายรอบ ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะมาทำการรีวิวนะคะ เป็นรีวิวลิปบาล์ม Bonnie Balm นะคะ เป็นลิปบาล์มออร์แกนิกเจือสีนะคะ ทุกคนที่ใช้สีและกลิ่นเป็น food grade นะคะ แล้วก็ส่วนผสมอ่อนโยนนะคะ มีส่วนผสมของ shea butter almond oil coconut oil mica beeswax แล้วก็วิตามิน อี ค่ะ อ้อมีทั้งหมด หก สีนะคะ ถ้าเราก็สวอตที่แขนเรียบร้อยอะเราจะให้ทุกคนแคปไว้ก่อนว่าชอบสีไหนนะคะ แล้วก็ค่อยมาดูสวอตที่ปากทีเดียวนะคะ เรียงกับที่เราสวอตนี่เลยนะ จากขวาไปซ้ายนะ ก็ ก็มาเริ่มกันเลยค่ะ
มาเริ่มกันที่สีแรกนะคะ ชื่อสีว่า Pumpkin Cake นะคะ เป็นสีม่วงอมชมพูนะคะ จะเป็นสีแบบออกโทนกุหลาบ เอ็ม แอล บี บี นะคะ ต่อมาจะเป็นสี Candy Pink นะคะ เป็นสี Candy เฉย Candy Pink อะไรเป็นสีชมพูนมนะคะ ต่อมาจะเป็นสีพุดดิ้งนะคะ เป็นสีชมพูอมส้มพีชพีชนะคะ สีออกแนวแบบ natural มาก ต่อมาเป็นสีคุกกี้นะคะ เป็นสีแบบสายฝอ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นสีออกแนวส้มอิฐนะคะ น่ารักมากเลย ต่อมาจะเป็นสีมัฟฟินนะคะ สีมัฟฟินเป็นสีที่ขายดี number one นะคะ เป็นแดงตุ่นๆ อันนี้จะเป็นสีบิสกิตนะคะ สีเป็นแดงก่ำๆนะคะ ก็คือทาแล้วยิ่งขับผิว
ก็เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการสวอตสีของลิป Bonnie Balm ทุกสีของเรานะคะ ก็อาจจะแบบเมื่อกี้มืดๆใช่ไหมเพราะเขาไม่ได้เปิดไฟคือใช้แต่แสงแดดธรรมชาตินะคะ จากหน้าต่างของเราเพื่อที่จะได้เห็นว่าแบบแสงธรรมชาติเป็นยังไงนะ สีที่อยู่บนปากนี้ค่ะก็คือสีบิสกิตนะคะ สีล่าสุด ก็ขอหวังแบบเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปของเรานี้จะเป็นประโยชน์อันที่เราโชว์เมื่อกี้เพราะอะไรเพราะว่าแคปไว้ให้ทุกคนแคปไว้แบบดูนะคะ ได้นะคะ แล้วก็หาซื้อที่ร้านเรานะคะ เพราะว่าเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็คือขายเองใช้เองนะคะ ใครสนใจนะคะก็สามารถ inbox มาได้ค่ะ เขาจะแปะเอาไว้นะคะว่าเอ่อ ไอ จี ร้านเราชื่ออะไรนะคะ ไอ จี เราชื่อ fahproud underscore blog นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะชอบรีวิวนี้ แล้วก็รีวิวนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ